นี่ก็ พา Man Family on Tour นะครับ สงสัยงวดหน้านี่นะมั้งน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วมั้ง นะครับ มาเก็บสีนะครับรอยถลอกปอกเปิกนะครับ นะฮะ เก็บสีซะหน่อย เนาะ อันนี้เบียดต้นยาง นะครับ นี่เม็ดทงเม็ดหินเต็มเลยนะครับก็เลย เอาซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวสงกรานต์จะเดิน ทางยาวนะครับ ศรีสะเกษนะครับก็เลยต้อง ปรับปรุงโฉมซะหน่อย เวลาช่างว่างพอดี โอเค มีบางท่านนะครับถามมาว่าอู่สี มันก็อยู่ที่ราคานะครับผม อยู่ที่ราคาเนาะอย่างอู่นี้เขาก็ ราคาไม่ได้สูงนะครับก็ถือว่ากันเองนะครับ สภาพสีสภาพแลกเกอร์ก็ตามสภาพราคานะครับ ถ้าจะไปอู่ที่มีมาตรฐานอีกอู่หนึ่งก็ราคาก็จะสูงนะครับเขาก็จะทำงานออกมามาตรฐานนะครับตอนนี้ผมมีหลายฟังก์ชันให้ท่านเลือกนะครับ อันนี้รถผมเองก็เอามาใช้บริการที่นี่นะครับเพราะว่า ราคาก็ ถูกกว่าที่อื่นนะครับ ถูกกว่าที่อื่น ถามว่า มันจะทนไหมอะไรไหมมันก็ตามสภาพราคาเลยครับผม คือผมรับได้ตรงนี้เนาะมาตรฐานแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผม ถ้าท่านจะทำไปเก็บอะไรแบบหนึ่งท่านก็ใช้สีอย่างดีแลกเกอร์อย่างดีมันก็ทนทานนะครับผม เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ นี่ก็คือความมาตรฐานนะครับของแต่ละที่นะครับไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ความมาตรฐานของลูกค้าแต่ละท่านที่สำคัญก็คืองบนะครับงบของแต่ละท่าน แต่รถผมเนี่ย ทำทั้งปีนะครับคงจะไปเอาแบบว่า ดีเลิศประเสริฐ อะไรอย่างนั้นไม่ได้ ประเมินแล้วเดี๋ยวมาทำให้คันนั้นเสร็จก่อน
ไปโดนอะไรมาเขาจูบ
เขาจูบท้าย <laughs> นี่ครับคันนี้ก็เอามาประเมินราคานะครับโดนจูบท้ายเนาะก็คือว่าไปจอดเกะกะชาวบ้านนะครับ จอดเกะกะชาวบ้านเขา นะครับรถก็สภาพที่สวยนะครับคันนี้ก็ เป็นก็ เอามาประเมินให้นะครับนี่ฮะจะให้ดูนิดนึง นะฮะ เมื่อกี้เจ้านายถาม ไปโดนอะไรมานะฮะ นะครับโดนท้าย <laughs> นะครับก็จะมา อาบน้ำทั้งคันนะครับคันนี้ก็คือทำสีทั้งคันนะครับเนี่ยหลังคาก็ด้านนะครับจอดนานนะครับ จอดนานนะครับสีเดิมๆเยอะอยู่นะครับ สภาพรถนะครับ เนี่ย ช่างลมนะครับ นี่อยู่ใกล้ๆกับเทศบาลคูคตนะครับ ซอยเทศบาลคูคตนะ พันธมิตรของเราเยอะนะครับ มันอยู่ที่ท่านว่าต้องการราคาไหนหรือว่าความเนียนประมาณไหนนะครับ เอาที่ความพอใจนะครับคือทำไปแล้ว happy ทั้งสองฝ่าย นะครับทั้งผู้ใช้ รถและก็ช่างนะครับผมก็จะเน้นอย่างนั้นมากกว่า นะครับเน้น เรื่องความ คือทุกที่ครับมันทำมันก็โอเคเนาะแต่ว่า บางครั้งเราทำแล้วเราคุยกันเข้าใจครับ คือไม่ได้ดองงานนะครับไม่ได้อะไรพวกเนี้ยเนาะงานก็คือ เสร็จสรรพไปตามเรื่องตามกาลเวลาที่ควรจะเป็นนะครับ ก็บางครั้งอาจจะไม่ได้สลับซับซ้อนเหมือนของผมนะครับ ของผมนี่ มันจะสลับซับซ้อนเกินไป นะครับ สลับซับซ้อนเกินไปแล้วก็ทั้งเรื่องสายไฟ เรื่อง แอร์เรื่อง โอ้ ลึกนะครับ ลึกจนเกินจะบรรยายนะครับ แต่ถ้าข้อพ่นสีเขาก็จะเน้นเฉพาะจุดเฉพาะจุดเนาะมันก็ไม่ได้ลึกลับอะไรนะครับ แต่ของผมนี่ เยอะ นะครับก็อยากให้ท่าน ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่เข้าใจนะครับผม เข้าใจว่า มันสมควรจะประมาณไหนอะไรยังไงนะครับความช้าความเร็วของงานช่างนะครับ แต่ผมพยายามจะเน้น ดูแลให้ตั้งแต่พวกสีตัวถังช่วงล่าง ระบบไฟอะไรอย่างนี้นะครับ ในอู่เครือพันธมิตรนะครับ ถ้ารถเบนซ์เอามาตรฐานนิดนึงก็จะไปอู่ ตรงลำลูกกาซอย3นะครับ เป็นอู่แหลมอันนั้นเขาก็จะ ระดับปรมาจารย์นะครับเขา ทำงานจนอายุ70แล้วก็ยังเคาะพ่นสีอยู่นะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับประสบการณ์เยอะแยะ อ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะพี่ อ้าว โอ้ยเราเป็น อ๋อมีคนช่วยแล้ว ลื่นล้ม แล้วคนไปไหนเอ่ย อ๋อ ช่วยยกขึ้น เฉียวเหรอ อ๋อน่าจะเป็น Honda คันนั้นเฉียวนะครับโอเค ใช้รถใช้ถนนนะครับ ใช้ร่วมกันดูแลกันเนาะ ไม่ว่า นะครับก็ คือตอนนี้นะครับผม มีรถญี่ปุ่นเข้ามาที่อู่2คันนะครับตอนนี้ผมก็เลย น้ำแห้งนะครับ คือระบบน้ำเนี่ยรถรุ่นใหม่นะครับผมจะคุยเรื่องรถรุ่นใหม่ให้ฟังนิดนึงเนาะ คือมันไม่มีเกจให้ดูอย่างนี้นะครับเนี่ย ไม่มีเกจความร้อนให้ดูนะครับรุ่นใหม่มาจะมีหลักไฟ หลักเดียวนะครับไฟโชว์เดขึ้นมาสีเขียวสีแดงนะครับ บางที ไม่รู้นะครับ ก็มีอาเมล่าคันหนึ่งกับแคมรี่คันหนึ่งนะครับที่ยัง ยกเข้ามาเมื่อ2วันนี้นะครับผมไม่ว่าเอ๊ะ สงสัยผมจะต้องทำระบบแบบเบนซ์ให้แล้วนะครับ เพราะว่าทำไปหลายคันละนะครับ ใส่ไฟโชว์ด้วยแล้วก็เวลาน้ำพร่องมาก็จะมีไฟโชว์ที่หน้าจอให้เลยนะครับ หรือไม่ก็ใส่ buzzer เข้าไปด้วยตัวหนึ่งจะดังแอดแต่ buzzer ไม่สมควรจะใส่เพราะว่าเวลาเราเปิดสวิตช์ on มันจะโชว์ขึ้นมาเอาแบบว่าเอาไว้ในบริเวณเนี้ยครับจุดใดจุดหนึ่งเนาะ ถ้ามันแดงขึ้นมาแล้วให้มันแทงตาเราเลยเนี่ยมันก็จะ คนขับก็จะสะดุ้งไฟอะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ดูอะไรเลยเพราะสุดท้ายก็ เรียบร้อยนะครับ พังนะครับ เวลาพังเนี่ย ตอนนี้นะครับอย่างนิสสันอเมร่าอย่างมาสด้า3มาสด้า2ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับคือเรา มันซ่อมไม่คุ้มนะครับมันต้องเปลี่ยนเครื่องออกเลยนะครับซื้อเครื่องญี่ปุ่นใส่เลยคุ้มค่ากว่านะครับ คุ้มค่ากว่าจะมา เปิดฝา ปาดฝาสูบเจียเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่คุ้มนะครับ ผมมองประมาณนั้นนะ ไม่คุ้ม ผมก็เลยมองว่า ถ้ามาอย่างนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็น short block เลยได้เป็นอะไหล่แท้ด้วย แล้วบางทีงานที่มาจากญี่ปุ่นนะ กับเครื่องที่ประกอบในบ้านเรานะผมเคยเจอแล้วนะครับ ว่าประกอบในรถป้ายแดงบ้านเราเนี่ยมาตรฐานเนี่ย ไม่รู้นะความรู้สึกนะครับ ผมว่า ขณะที่รถ เมื่อก่อนใน Vios มาใหม่ๆนะครับ ใช้แก๊สนะ แก๊สก็ถังเดียวคนขับก็คนเดิมนะครับ ทุก 30,000 โลต้องมาเช็ควาล์วทุกครั้งเลยนะ เครื่องในบ้านเราเนี่ย แต่วันใดวันหนึ่งมาน้ำแห้งนะครับ เปลี่ยนเครื่องญี่ปุ่นมาใส่ นะพอใส่ไปเสร็จแก๊สถังเดิมคนขับคนเดิม การเดินทางที่ทำงานก็ที่เดิมนะครับ ปรากฏว่า ไม่เคยได้เช็ควาล์วนะจนเป็นแสนกิโลนะครับ ผมก็เลยถึงบอกว่า มาตรฐานโลหะ บาวาล์วอลูมิเนียมที่ทำฝาสูบอะไรเนี่ยฮะ จะแข็งแรงมากกว่าที่ประกอบในป้ายแดงบ้านเรา น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่คือความรู้สึกประสบการณ์ที่ผ่านมานะ ไม่ได้ไปอิงข้อมูลที่ไหนนะครับ จากการวิเคราะห์มานะครับที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะ ผมก็เลยมองว่ามันเป็นอะไรที่ ก็เป็นเรื่องน่าคิดนะครับ เป็นเรื่องน่าคิดนะที่จะเป็นไปได้นะ ที่จะเป็นไปได้ก็ประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมแวะซื้ออะไรนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ ติดตามผมมาตลอดให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พยายามจะออก คลิปบ่อยๆนะครับ มีอะไรเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆนะครับเพลินๆนะครับ ขอบคุณครับ